โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็มีภารกิจนะครับ ก็จะพาคีรินไปเที่ยวนะครับ แต่ว่า ทำไมต้องติดนะครับ <laughs> วันนี้เราก็มีภารกิจจะพาคีรินไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าเราก็ดูจากสภาพอากาศแล้วเนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวดูเจ้าตัวดิ คีรินเอ้ย ดูกล้องไหนลูก อาบน้ำยัง <laughs> สภาพตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำครับ เดี๋ยวยังไงถ้าจะไปแล้วค่อยถ่ายวิดีโอนะครับ โดยการเดินทางครั้งนี้นะครับ เป้าหมายของเราอยู่ที่บ้านสวนน้ำอำเภอสังคมนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ บ้านสวนน้ำอำเภอสังคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันนี้เราจะพาคีรินเล่นอะไรกันบ้างนะครับ แต่พอมาถึงนะครับ เจ้าตัวหลับอยู่นะครับ เดี๋ยวไงเรารอเจ้าตัวตื่นก่อนนะครับ
น้ำ เปิดม่าน เฮ้ย น้ำนี่หว่า โอเคพร้อมแล้ว ไหนหันหน้ามาหามีหน่อย โอ้ยสนุกไหม สนุกไหม
ทริปสวนน้ำบ้านสวนครั้งนี้นะครับ ผมถือว่าเป็นทริปที่ดีมากครับ เพราะว่าเป็นที่เที่ยวที่ทั้งสะอาดแล้วก็สนุกนะครับ ถ้าเกิดยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ติดตามชมจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ